สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้รัฐก็จะชวนเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์น่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ชุดเตรียมตัวไปขายทองนะคะ อันนี้เราก็จะได้ทองมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเยาวราช ไปดูทอง ไปขายทอง ไปซื้อทองในวันเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น prop ที่เราคิดที่เราจะแต่งชุดไปขายทองกันนะคะ วันนี้เราจะใส่ชุดเดรสนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ พอดีก็จะเป็นชุดแสกเนาะซึ่งเราลดน้ำหนักได้ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่า เราจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็เตรียมชุด prop ไปขายทองแล้วนะคะ ก็จะเป็นขำๆนะคะ <laughs> ก็น่ารักน่ารักก็ฝาก FC แฟนคลับของรัฐฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราซื้อมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ เราไม่ใช้เนาะตอนนี้เราก็สามารถทำกำไรได้จากกระเป๋าใบนี้ได้แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆจะชอบสินค้าแบรนด์เนมชอบทองเพื่อนๆก็สามารถซื้อสะสม แล้วเรานำมาขายเมื่อจำเป็นได้นะคะ ก็เราก็ถนัดการลงทุนที่ต่างกันเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลย prop แต่งชุดไปขายทองที่เยาวราชกันนะคะ และแล้วเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคอนเทนต์ที่คิดได้ไงชุดไปขายทองที่เยาวราชนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์น่ารักสนุกสนุกนะคะ พอดีเราได้ชุดจัสปามาเนาะซึ่งลด 70%เราก็เลยอยากลองชุดเดรสนะคะ ซึ่งเราลดน้ำหนักได้พอดีเนาะเป้าหมายเราที่ 55 กิโลแต่ตอนนี้ประมาณ 58.9.8 นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่รัฐทำสำเร็จเนาะแล้วเราก็จะเห็น new look ของรัฐในรูปแบบฉบับใหม่นะคะ เพื่อเตรียมตัวเป็นสายฝอมาดามของจริงนะคะ ก็นิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นเราก็จะให้เห็นนิดนึงเนาะเป็นเดรสที่เราที่จะไปเยาวราชกันเลย let's go ตามไปเลยนะคะ เราจะไปที่ BTS ลงที่ศาลาแดงแล้วเราต่อใต้ดินไปสถานีวัดมังกรนะคะ เพื่อเราจะไปเดินเล่นช้อปปิ้งที่เยาวราชกินข้าวเที่ยงกันที่เยาวราชนะคะ let's go ตามรัฐไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้รัฐด้วยนะคะ Welcome to my channel. Welcome to Thailand. Welcome to Bangkok today for travel. Have a nice day for เยาวราช Road, the famous for the silver gold นะคะ around the world นะคะ ไปเจอกันที่เยาวราชค่ะ เราก็จะนั่งรถไฟฟ้า BTS นะคะ ไปลงที่ศาลาแดง ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้า กำลังจะไปที่ศาลาแดงกันนะคะ
สถานีต่อไปช่องนนทรีผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้น
เรามาถึงสถานีใต้ดินรถไฟฟ้าใต้รถใต้ดินนะคะของสีลมเนาะตอนนี้เราอยู่ที่สีลมนะคะแล้วเราก็จะไปวัดมังกรซึ่งเป็น ที่เยาวราชนะคะเราก็จะไปเดินเล่นกันที่เยาวราชนะคะวันนี้ Let's go ตามรถไฟเลยค่ะเราไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะเพราะเรามีบัตรเครดิตที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเราสามารถใช้ได้ใน MRT ค่ะ ก่อนเข้าก็จะเป็นปกติแบบนี้นะคะโอเคค่ะ เราก็มาถึงสถานี วัดมังกรแล้วนะคะเอกลักษณ์ของสถานีนี้ก็จะเป็นของจีนเนาะก็เดี๋ยว ตอนนี้กำลังขึ้นเห็นไหมคะรูปก็จะเป็นจีนนะคะเดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนเสร็จเราทางออกนะคะ ก็จะมี เขาน่าจะแกะออกแล้วเนาะเพราะแต่ก่อนก็จะเป็นรูปจีนนะคะ ก็ นี่วันนี้เราใส่ชุดแบบนี้นะคะ เรามาเดินที่ เยาวราชกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปเยาวราชเนาะ นี่ นะคะเดี๋ยวทางข้ามเราก็จะไปเยาวราชอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นทางออก3เป็นวัดมังกรนะคะประตู3เนาะ เนี่ยค่ะประตู3ก็เดี๋ยวเราไป ดูเลยนะคะว่าเราจะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างหนึ่งวันเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ เราก็จะใส่แบบนี้มานะคะ เราก็เพิ่งจะลดน้ำหนักได้เนาะแต่ยังไม่ได้เยอะนะคะโอเคไปเจอกันที่ ร้านทองกันเลยนะคะเป้าหมายแรกนะคะ เราจะขาย ทองก่อนนะคะ <laughs> เราขายวัวไม่ได้เราก็จะขายทองก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าแม่บอกว่าวัวมันขายยากแล้วเลยขายทองก่อนนะคะ นี่เราใส่ชุดสวยๆครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวถนนตรงนี้เนาะก็จะเป็น ขายของนะคะ ก็เดี๋ยวไปพาเพื่อนๆเดินนิดนึงเนาะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเป็นบรรยากาศเยาวราชวันเสาร์ที่20นะคะเนี่ยค่ะ ก็นักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ก็มีทุกอย่างเนาะก็เดินไปนะคะเพราะอีกถนนหนึ่งก็จะเป็นถนนที่ขึ้นชื่อคือร้านอาหารขายของจะเป็นร้านขายของ ไม่ได้นั่งทานเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะสตอ กุ้งอันนี้จะเป็น วัด นะคะ ของขึ้นชื่อที่เยาวราชก็มีหลากหลายนะคะเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ ก็ยังไม่แน่นเนาะนักท่องเที่ยวตอนเย็นก็น่าจะแน่นก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มเห็นนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจออีกถนนหนึ่งเลยนะคะ เรามาถึงเส้นตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นเส้นที่เป็นร้านทองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถามราคาทองฮั่วเซ่งเฮงกันนะคะตรงนู้นเนาะ ก็เป็นที่เราจะชอบมาซื้อเรื่อยๆ ก็คือซื้อทองมาเที่ยว เพราะว่าก็มาซื้อของขวัญให้วันเกิดหลานเนาะแต่รอบนี้เรามาธุระของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเรา let's go ไปเลยค่ะ ถึงร้านทองฮั่วเซ่งเฮงแล้วนะคะ วันนี้ทองรูปพรรณจะขายออกบาทละ 19,061 บาทนะคะ รับซื้อคืนนะคะ ไม่ได้ขายออกเนาะทองแท่งก็จะเป็น ซึ่งคนเยอะมากนะคะ วันนี้คือคนเยอะมากนะคะ ทองแท่งจะรับ ขายออกบาทละ 29,700 รับซื้อคืนบาทละ 29,600 บาทนะคะ ใครซื้อทองแท่งก็จะราคาไม่ตกนะคะ แต่ใครซื้อทองรูปพรรณก็จะราคาตก เดี๋ยวเรารอดูนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปธุระในห้างทองฮั่วเซ่งเฮงกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปข้างในร้านแล้วนะคะ ในร้านคนจะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็รอคิวกันนะคะ คนก็ยังเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงคิวแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนทองจากบาทหนึ่งเป็น2 บาทนะคะก็จะขายทองของเดิมนะคะ ก็จะกำไรประมาณเกือบ1,000 บาทนะคะ ตอนนั้นซื้อบาทละ 23,000นะคะ ตอนนี้ 29,000ค่ะ ก็ขายออกแล้วก็เก็บใหม่นะคะ ทำธุระที่ร้านทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สรุปเรายังไม่ได้ขายกับยังไม่ได้ซื้อนะคะ เรามาดู แต่งตัวสวยมาเฉยๆแล้วก็มาทานมื้อเที่ยงกันที่นี่นะคะ ร้านนี้ก็จะโดนดี เราก็จะสั่งทอดมันกุ้งนะคะ ร้านนี้เราเคยมาแล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องอันหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็
ฮะ
สั่งทอดมันกุ้งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
กับโอเลี้ยงแล้วก็
ดูที่โต๊ะห้ามีก๋วยเตี๋ยวหลอดไหมไม่มีไม่ทำให้
นี่นะคะผัดหมี่ฮ่องกงที่ฮ่องกงจะอร่อยนะคะ
ไม่แน่ใจเมื่อกี้จะมีจดหรือเปล่าเพราะว่า
โอเคค่ะ
จะจดตามที่สั่ง ตกลงเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
โอเลี้ยงมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะที่ได้มาแต่งตัวสวยๆเดิน
ขอซุปมาถ้วยหนึ่ง
เยาวราชเราก็ขอจบคลิปกันที่โอเลี้ยงแก้วหนึ่งนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย